สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายทุกทุกคนคอยคำยำแรงพี่น้องเฮ็ดหยังกินข้าวแล้วเนาะกินข้าวกินข้าวลอกข้าวแรงแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก้อยปลากินเด้อ
เอาพี่น้องมื้อนี้เฮากับเซฟพี่น้องเซฟอาบน้ำแล้วบ่แม่นบ่อาบน้ำเซฟอาบน้ำเมื่อกี้นี่เนาะอันนี้คือน้องพี่น้องน้องนุ่งพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดไอ้เฮ็ดอาหารการกินพี่น้องเฮาเว้าซะเลยน่ะเฮาเฮ็ดของกินบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ซะเลยเฮ็ดของกินบ่เป็นเนาะซะเลยเนาะพี่น้องส่วนหลายก็มีน้องมีแต่น้องที่นุ่งพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดอาหารการกินให้กินพี่น้องมื้อนี้อ๋อนี่คือปลานิลพี่น้องปลากระสังเองเลยพี่น้องเด้อปลาสดๆเด้อพี่น้องเฮาสิเฮ็ดหยังกินได้เฮาน่ะก้อยแล้วเฮ็ดหยังแหน่
เฮ็ดก้อยปลากับแกง
ก้อยแด่แกงเลยพี่น้องอาหารบ้านนาอาหารแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดมื้อนี้ก็น้องมื้ออื่นนี่เป็นเมนูใหม่เด้มื้ออื่นน่ะครับสิมีตำบักหุ่งแหน่เด้เด้อมื้ออื่นน่ะมีหลายเมนูเลยพี่น้องกินแล้วก็คันไปนำเด้อพี่น้องเก่าเด้เด้อนี่พี่น้องอันนี้ก็คือหัวปลาพี่น้องคือเราจะแบบแกงเลยต่างๆพี่น้องโอ้แต่สีนี่สดแห้งเลยพี่น้องเด้อหนูเบิ่งสีน่ะสดว่ามันจะเบิ่งสีสีแดงๆมันจะว่าสีสดพี่น้องเชฟกำลังอันนั้นอยู่กำลังอันนั้นทูมีดเด้อพี่น้องให้มันเข้าๆดีๆแล้วเพิ่นจะเพิ่นจะซอยเนี่ยเนาะพี่น้องนี่เบิ่งปึ๊บข้างนี้ก่อนเนาะนี่
มีดบ่เข้า
มื้อนี้ก็เสียงเพลงจักแห้งนะพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่ห้องค้างนี่เพิ่นซุ่มแซวหน่อยนึงพี่น้องซุ่มแซวหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเอาหนังออกจังแซ่บเพิ่นว่าโอเคพี่น้องตอนนี้เรากำลังซีซอยพี่น้องซอยเป็นต้อนเป็นต้อนเป็นแล้วเป็นแล้วพี่น้องเมื่อกี้เขาซอยอะไรมานี่นี่เมื่อกี้เขาซอยเมื่อกี้นี่แล้วแต่เขาจะซอยเองพี่น้องซอยหลายๆกินหลายๆคนนะพี่น้องเนาะขออภัยพี่น้องบ่ได้เสื้อเสือพี่น้องมาไกลๆพี่น้องก็มาไกลๆเด้อนี่มานี่เนาะนี่จะซอยตอนใหญ่ๆเนาะเวลาเขาอ่าเวลาเขาจะลวกพี่น้องเฮ็ดสุกเนาะบ่เฮ็ดดิบบ่ได้พี่น้องกินสุกเด้พี่น้องเอ้ยกินดิบแล้วพี่น้องคันพี่น้องกินดิบหลายพี่น้องคันพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งนี่คักบ่เพลงแดนก็เปิดอยู่ค้างนะพี่น้องเด้อมีมีอะไรที่ว่าจะได้ก่อนเพิ่นกินเลี้ยงกินหยังอยู่ข้างห้องพี่น้องต้องขออภัยพี่น้องเด้อส่งผมมาเสียคำรอพี่น้องปัดอันนึงกันนี่น้องเห็นว่ากะพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มีดก็ขวมเข้า
โอ้มีเขาดีแฮงเขาแฮงพี่น้องเด้อปานนั่นก็บ่เข้าพี่น้องเขาแฮงโซ่กันไหมพี่น้องโซ่กันเบิ่งมันจะพี่ใหญ่ๆโอ้มีเนาะนี่พี่น้องโซ่ซีนสดๆกันเลยพี่น้องสดๆเนาะกับปลานิลพี่น้องปลานิลนี่คักหลายพี่น้องเนื้อเด้งๆกันเลยพี่น้องเบิ่งนี่อาจจะปาดครึ่งก่อนเวลาซอยนะซอยแบบนี้พี่น้อง
มีด
มีข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยนี่แล้วเราก็ตัดครึ่งพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศนำกันหน่อยนึงเนาะจะซอยให้เบิ่งเลยนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี้ เออพี่น้อง <laughs> นี่เห็นบ่นี่จะซอยแบบนี้เนาะซอยแบบให้มันหลากหลากได้นิดนึงเนาะซอยผักสายเขาบ่ถนัดบ่ได้ได้ถนัดทางครัวพี่น้องครัวแบบนี้พี่น้องเห็นบ่นี่นั่นแหละเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องหลังจากเราพักเบรกเอานึงเนาะนี่พักกันนี่พี่น้องพักก็ไปว่าอันนี้จะมาใส่อ่าใส่ก้อยได้แล้วก็จะมาใส่ต้มใส่หยังได้มีจะมีมักเล่นมักนาวแล้วก็ขิงเป็นข่าหยังต่างๆพี่น้องแล้วก็ตะไคร้หอมลาบพี่น้องแล้วก็หอมจีนหรือว่าหอมป้อมนี่พี่น้องนี่มีครบสูตรแต่แต่ว่าเขายังบ่ได้ล้างให้จักหน่อยสิล้างนะหลังจากเขาล้างแล้วก็เกี่ยมพี่น้องเกี่ยมผสมผสานพี่น้องแซ่บๆกันพี่น้องมื้อนี้นะพี่น้องนี่ตอนนี้เขากำลังสิลวกปลาพี่น้องเด้อลวกให้มันสุกนะพี่น้องแน่จะลวกให้มันสุกพี่น้องเพราะว่าเราจะบ่กินดิบเราจะเฮ็ดให้สุกๆเราจังกินนะพี่น้องเนาะแหละนำกันนี่อันปัจจุบันนี้น้ำกำลังฟดอันนี้นะฟดแห้งนะบ่อันนี้นะเพราะว่าเราหลังจากเราลวกปลาแล้วเราจะจะแกงนะพี่น้องเราจะเอาน้ำตัวนี้นะเป็นน้ำแกงเพราะว่าเพื่อหยังเพื่อมันนัวเนาะแกเนาะแม่นบ่นี่ห้ามเสพพี่น้องเสพแต่น้องเขาเองพี่น้องเสียบแก้วนอนน้อยแต่นอนนะนี่คนๆเอานะคนๆเนาะ
แซ่บกันบ่แห้ง
โอ้มันเนาะ
บ่สดบ่พี่น้อง <laughs> บ่สดบ่
สุด
นี่อันดับนึงเนาะเอายังมาตักตักนะพี่น้องนี่คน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 นะพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ซอยมักเล่นนะพี่น้องเนาะซอยมักเล่นนะว่าแม่นแหละพี่น้องแม่นแหละมักเล่นนั่นแหละซอยสะแกงพี่น้องหุ่นไวเฮงเนาะนี่บางกีนี้มันคือบ่มีหยังพี่น้องแต่ปัจจุบันนี่มันมีแล้วพี่น้องอาจจะมีหัวข่าตะไคร้แล้วก็มักเล่นพี่น้องใส่นะพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องมื้อนี้อันนี้คือต้มปลาพี่น้องตัดไปตอนอ่าซอยผักหอมพี่น้องตัดไปซอยผักหอมล้างผักหอมนะพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องตอนนี้กำลังซอยผักหอมพี่น้องเด้อซอยหอมลาบและหอมบัวนะพี่น้องเฮ้ยจะมาสลาบอะไรพี่น้องเด้อเฮ้ยจะมาสลาบเขาเองนะพูนพี่น้องหน้าก็บ่เห็นปานใดดอกพี่น้องผมสั้นหดเอ้ยเนาะคิดว่าตัวเองงามจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เต็มสิบให้เท่าใด
ห้าสิบ
ให้สิบพี่น้องเต็มสิบห้าสิบบ่ติเลยนะพี่น้องเอ้ยคันติมื้อนี้บ่ได้กินเขาพี่น้องเอองามก็งามเนาะนี่พี่น้องเอ่อพันเซฟเลยพี่น้องซอยบักหอมนี่พิลึกนะพี่น้องพูดมีกาบ่เขาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อมีกา
บินมาเขา
มีมีสองอันกับพวกเขาซะเนาะไปฟันตัวอื่นหลายก็เลยบ่เขาอันนี้คือนี่นี่ก็หอมพี่น้องเขาจะมาซอยพี่น้องเด้อนี่ซอยแล้วกันนี่ซอยแล้วกันนี่มาซะนี่พี่น้อง
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เกมพี่น้องเกมบ่พี่น้องเกมแล้วบ่
เออ
นี่พี่น้อง เห็นกองแล้วก็ไปเบิดพี่น้องเอ้ยลายลายหูลายตาเนาะนี่พี่น้องบ่ได้ได้พี่น้องเลยทิมบ่ได้เนาะงานเนี่ยทิมบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บักหอมเฮาซื้อแพงเติบพี่น้องเฮาจะบ่ทิมเนาะเฮาจะใส่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเก่าพี่น้องแต่ว่านี่มันก็สะอาดพี่น้องบ่เป็นหยังนะพี่น้องได้มันสะอาดอยู่เนาะ
ใส่สูตรหมด
ล้างน้ำก็ให้มาเนาะล้างน้ำนิดนึงก็เนาะปุ่นล้างน้ำเอามาใส่ในคือเก่ายังใดพี่น้องเอาซอยต่อเนาะซอยหอมลาบต่อพ่อเนาะ นี่หอมลาบเนาะ มันดะน้อยนึงพี่น้องอันนี้มันดะตัวนี้เนาะ หอมลาบต้องใช้เวลาหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเด็ดเด็ดก็จังใส่นะพี่น้องนั่นแหละเราจะซอยแล้วเราจะเราจะเด็ดแล้วก็ห้อยห้อยทางน้ำมันเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง ต้องเสียบด้วยพี่น้องฟังฟังเสียบด้วยพี่น้อง โอเคพี่น้องวันนี้เราจะซอยสะระแหน่พี่น้องสะระแหน่หรือหอมลาบเนาะ เขาเอิ้นว่าหอมลาบพี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทยเอิ้นสะระแหน่พี่น้องแฮ่สะระแหน่เด้อจับมีดพี่น้องสะระแหน่เด้อ จับมีดอีกเนาะ นี่พี่น้องอ๋อหูเขารู้สึกว่าแบบแกงอันนี้ฟดร้ายแล้วพี่น้องไปเบิ่งแกงกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแกงนำกันพี่น้องเบิ่ง
เบิ่งมานี่
เออพี่น้อง พูน ฟดฟดบัวบัวบัวแล้วพี่น้องแกงเฮานี่คือว่าคันป้านี่อยู่ลุ่มมันยังว่าสุกแล้วพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้อง เกี่ยมสิได้เฮ็ดก้อยเนาะพี่น้องเนาะตัดไปเบิ่งเฮ็ดก้อยนำกันพี่น้องไปเย้พี่น้องวันนี้นะถึง อ่าซอสพี่น้องซอสเด็ดซอสพิเศษพี่น้องนี่พี่น้องคันนี้กำลังเอาเกลือเป็นนัวใส่พี่น้องเด้อเกลือเป็นนัวหรือว่าชูรสพี่น้องกับสุก้านี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ เอาเกลือเป็นนัวใส่แล้วก็มีหลายอย่างพี่น้องก็เบิ่งนำกันนะพี่น้องได้อว่าเสพมันสิเฮ็ดออกมาแบบใดหน้าตาแซ่บๆแบบใดพี่น้องเบิ่งนำกันเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อ แซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้องนี่ เมียงเนาะนี่นะ หมักเผ็ดกับ ตะกรูด ตะกรูดกับบากีฮูดพี่น้อง บากีฮูดนะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้คือพริกป่นนะพี่น้องเด้อ พริกป่นหรือว่าลาว หมักเผ็ดป่นพี่น้องนี่ใส่ด้วยนึงพี่น้องใส่เผ็ดใส่เผ็ดหลายได้บ่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวบางคนกินเผ็ดกินหยังบ่ได้เนาะ เบิ่งพี่น้องนี่อันนี้ก็คือข้าวคั่วแม่นบ่
แม่น
ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วข้าวที่คั่วแล้วก็เออคือว่าเม็ดใหญ่พี่น้อง ว่าเอาใส่นะพี่น้องเนาะใส่นำกันเนาะ อาหารแซ่บๆก็โดนแล้วก็เนาะโดนเติมนี่ยังบ่ได้กินเนาะ โดนเติมพี่น้องอ๋อสองสามเดือนแล้วพี่น้องมีมีคลิปนึงเอาลงนั่นสองสามเดือนแล้วพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ค่อยได้กินคนๆพี่น้องโครัวโครัวโครัวพี่น้อง คนๆเนาะพี่น้องเนาะ คนๆนำกันเด้อ ว่าเซฟเฮาสิเฮ็ดออกมาหน้าตาแบบใดพี่น้องแต่คนหลายก็บ่ได้มุ่นพี่น้อง นี่เมียงอันนี้นะเอาหยังใส่แหน่
หอม
เอาผักหอมใส่นะพี่น้อง อ่าผักหอมนี่ผักหอมที่เราซอยเมื่อกี้นี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าจะเป็นหอมบัวหอมลาบหอมหยังอะไรพี่น้องใส่หมดอันเนาะพี่น้องเนาะกินผักหลายๆพี่น้องเพื่อสุขภาพและเส้นผมพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ กินหมดอันแหละเนาะนี่หมักเผ็ดนะเอาไว้กับเป็นหยังนี่เนาะหยังต่างๆเบิ่งพี่น้องเขาจะคนออกมาแบบใดจะแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้อง นี่ ใส่อันนั้นบ่ใส่มักนาวบ่
ใช่
ใส่มักนาวหน่อยนึงพี่น้องเพิ่นว่านี่เสียบแล้วแต่เสียบเพิ่นจะใส่แบบใดพี่น้องเด้อ ออกมาแบบใดคุณ อ่าพี่น้องตอนบ่เห็นพี่น้องเลยมีแต่ผักพี่น้อง ตอนไม่เห็นพี่น้องนี่เห็นอยู่เนาะว่าหยอกกันซื่อๆพี่น้องเห็นอยู่เนาะนี่คนรัวคนรัวนี่ให้ยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะให้ซอสยาวเลยเนาะพี่น้องปึ๊บมาทางนี้เนาะยังเนาะอันนี้เนาะใส่ข้าวคั่วอีกนิดนึงพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ตัวนี้เขาลืมใส่พี่น้องเนาะขนอเด้พี่น้องขนอเนาะ
บ่ใส่จ้า อันนั้นแกงจ้า
ขนอใส่แกงพี่น้องใส่ลาบบ่ได้ได้ขนอเนาะบ่ได้เนาะ
เผ็ดแล้วบ่ไอ้ติ๊ก
นี่พี่น้องใส่แล้วบ่ใส่ครบหมดแล้วบ่เนาะ
กินเบิ่งบ่แซ่บ
พี่น้องเพิ่นว่าซีมก่อนพี่น้องเพิ่นว่าซีมพี่น้องแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
จาง
จางหน่อยนึง <laughs> พี่น้อง
จาง
จางก็ต้องเอาเกลือเอาสุกาใส่พี่น้องเด้อเพิ่นว่าโอเคพี่น้องปองป้ายกำลังสิตักลาบพี่น้องพี่น้องเนาะปลาพี่น้องเป็นตาน่าแซ่บบ่พี่น้องตาน่าแซ่บบ่เนาะเสียบแก้วพี่น้องเด้อเสียบแก้วนอนน้อยพี่น้องนี่พี่น้องเสียบแซมกันว่าคุณกำลังตักใส่เนาะหลังจากเราตักลาบตักลาบยังใส่แล้วเราจะไปตักแกงแล้วพี่น้องวันนี้นะเออจะไปตักแกงแล้วพี่น้องเนาะนี่เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งตักแกงพี่น้องนี่ผักเขาหอมเลยพี่น้องเอาผักเขามาสู้เลยเนาะจะง่ายเนาะกำลังตักแกงเลยพี่น้องเด้อตักแกงซะเนาะแกงก็คือว่าได้แกงก็ซุบซื้อว่าแกงพี่น้องเต็มหม้อเลยเนาะสองสามคนพี่น้องเลยกินให้กินว่าพี่น้องกินอยู่ตามสวนเนี่ยพี่น้องเอ้ยคุณเอาตักใส่หลายๆเนาะตักตอนใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยกินซำนี้เนาะอยู่ซำนี้กินซำนี้คุณป้าโถพร้อมแล้วบ่พร้อมเสิร์ฟแล้วบ่เอาน้ำยังใส่เนาะคุณเสียบแก้วเลยพี่น้องเด้อซื้อนี่เสียบ่ได้พี่น้องเสียบแก้วเพิ่นว่าเอาน้ำตัวนี้นึงก็เนาะยังร้อนๆนิดนึงพี่น้องเด้อเพราะว่ายังกดบัวๆอยู่บ่เนาะปิดแต่บ่เนาะไฟเนาะรุ่นนี้พี่น้องคุณป้าดโถมันแต่น่าแซ่บบ่เนาะกินข้าวแลงแล้วบ่ เอฟ ซี เนาะกินแลงแล้วบ่กินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อกรุงเวียงจันทน์พี่น้องนี่ป้าดคักบ่พี่น้องคักบ่พูดนะปองป้ายก็ส่งมาฝากขวดนะพี่น้องเด้อคลิปก้อยปลาพี่น้องก้อยปลาแล้วแกงปลาก็ส่งมาฝากขวดนะพี่น้องเนาะใครที่มักคลิปนี้ก็ลืมนะพี่น้องเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามช่องคิดปากลายพี่น้องให้จะบ่หาคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อคันสิหายต้นกินกะเพิ่นเปิดเพลงแห้งอีหลีพี่น้องเด้อเปิดเพลงแห้งอย่าติดลิขสิทธิ์พี่น้องนั่นแหละพี่น้องบ่ต้องมาไล่อย่าห้างพี่น้องบ่สร้างกระแสแต่อยากดังพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องจวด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 พี่น้องกินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องคิดปากลายพี่น้องคลิปนี้จนจบเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนพี่น้อง Goodbye Goodbye พี่น้องไปก่อนเด้อ